ถูกรางวัลที่5 ใบเหรอคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะขอยังไงคะ
ขอได้โทรศัพท์
ขอให้ได้โชค ค่ะแล้วสุดท้ายก็คือได้จริง รางวัลที่5 2ใบนี้นะคะ พี่สาวให้โชค สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพากันมาที่ ร้าน Bstory เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะพามาดูปรากฏการณ์ศาลพี่สาวกันนะคะคุณผู้ชม ศาลพี่สาวเนี่ย ได้รับการเผยแพร่ได้รับการแชร์ในสื่อโซเชียลมากมายเลยนะคะ เพราะว่าแกเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก มีคนที่มาขอพร แล้วก็ได้รับโชคนะคะอย่างล่าสุดเนี่ย ก็ได้รับโชคกันไปหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะเดินทางมากราบขอพรนะคะนำดอกไม้สีขาวนะคะมาขอพร หลายคนที่สมหวังนะคะก็จะนำเครื่องประดับนะคะ มา แก้บนนะคะ เห็นไหมคะในตู้เครื่องประดับเยอะมากๆเลยนะคะ พี่สาวนะคะคือจะเป็นท่อนไม้นะคะลักษณะเหมือนคนเลย โดยทางร้านเนี่ยได้เล่าว่านะคะเดิมทาง พนักงานในร้านเนี่ยก็ สัมผัสได้ถึงวิญญาณนะคะแล้วก็ได้มากราบขอพร จากท่อนไม้ ตรงหน้าร้านนะคะแล้วจากนั้นก็จะแบบว่าได้รับความสมหวังไม่ว่าจะขอเรื่องเงินเรื่อง โชคลาภเงินทองนะคะคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็ ถูกแชร์ในโลกของ TikTok นะคะก็ทำให้แบบว่าผู้คนเนี่ยเดินทางมา มากมายจากทุกสารทิศเลยนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ก็จะนำ หลายคนบอกนะคะว่าอยากได้อะไรขอพรผ่านทางออนไลน์นะแล้วก็จะสมหวังด้วย แล้วก็เขาก็จะกลับมาแก้บนนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะอยากขออะไรอยากสมหวังเรื่องอะไรขอไปด้วยกันตอนนี้นะคะขอให้สมหวังนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะคือแม้ว่าแดดจะร้อนแต่ว่าผู้คนก็ยังคงเดินทางมาเนี่ยทำรถติดเลย ขอทุกท่านนะคะสมหวังนะคะ คือในยุคนี้เราไม่รู้หรอกว่า อะไรแบบทำมาหากินจะทำยังไงให้รวยขึ้นเนอะเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคุณผู้ชม ทุกอย่างมันแพงไปหมดอ่ะ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วอ่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถพึ่งแบบว่า มาตรการจากภาครัฐได้นะคะ ต้องมาบนบานศาลกล่าวแล้วคุณผู้ชม อยากได้เงินทองก็ต้องมาบนเอาเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เราเจอ TikToker ด้วยนะครับใช่ไหมใช่ไหม
อะไรนะคะไม่ใช่ค่ะพี่ <laughs> สวัสดีค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค สวัสดีครับโอเคก็มาไลฟ์สดเหมือนกันเนาะนะครับอ่ะโอเคครับอ่ะเพื่อนๆ3
ค่ะใช่ค่ะ
4 5 6 7
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะขอให้ท่านทุกท่านนะสมหวังนะคุณผู้ชม สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ นี่ ขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ พามาดูมุมนี้นะคะคุณผู้ชม ศาลพี่สาวเนี่ยอยู่ที่ร้าน Bstory ริมทางด่วนนะคะเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้คือ
ได้โชคค่ะ บอกว่าจะเอาน้ำหอมกับพวงมาลัยนี้มาให้ค่ะ
ได้โชคเหรอคะ บนที่ไหนบนออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
จริงดิบนออนไลน์แล้วก็ได้
ออนไลน์เลย ไม่ได้บนเลยแบบขอพรเลยขอให้เราถูกบ้างเถอะไม่เคยถูกหวยมานานแล้ว
แล้วก็ถูกเลย
ถูกเลยถูกเลยถูกล่างถูกบนเลย
โอ้โห
ถูกลอตเตอรี่ด้วย
เอาสิ
เอาสิ
อันนี้คือปังจริงนะคะคุณผู้ชมนี่ คุณพี่ที่ดูแลเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ 1ตั้งแต่หวยออกนะคะแล้วมีคนแบบว่าได้รับโชคกันมากมายก็เลยมีคนหลั่งไหลมากันเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะ ของที่นำมา กราบไหว้มาเป็น ของแก้บนนะคะ ก็มีหลายคนเอาอาหารเค้กนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดู ปังไม่ไหวเห็นไหมคะ คุณคิดดูว่า ท่านให้โชคใครไปบ้าง ถึงมีของเยอะขนาดนี้นะ นี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ไม่เพียงแค่นี้ค่ะนี่ค่ะ แน่นๆไปเลยคุณผู้ชม นี่คือของส่วนหนึ่งนะคะที่นำมา กราบขอพรและสมหวังก็นำของมาเป็นของ แก้บนนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นข้าวนะคะข้าวสาร คือกองพะเนินเลยเดี๋ยวทางเจ้าของร้านนี่จะนำไปบริจาคนะคะ คือ ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองเราก็ เราไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคุณผู้ชม นี่นะคะ นอกจากที่นี่จะมีพี่สาวนะใครอยากจะมาถ่ายภาพสวยๆนะคะกินอาหารอร่อยๆก็มากันได้นะในร้านมีแบบว่าบรรยากาศดีๆเลิศๆนะคะคุณผู้ชม ขอพรกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆใครเจ็บป่วยขอให้แข็งแรงใครอยากมีลูกขอให้มีลูก ใครอยากมีแฟนขอให้มีแฟนเนาะ ใครอยากรวยขอให้รวยแบบปังๆเลยจ้า เดี๋ยวให้ดูพี่สาวใกล้ๆนะคะ ใส่มงกุฎสวยมากๆเลย มันก็จะมีแบบว่า มงกุฎอันนี้นี่สวยจังเลยค่ะนี่ มงกุฎนะคะมีสร้อยนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชม อยากอะไรนะ อยากจะลอง ว่าพี่สาวศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ลองขอพรจากท่านดูนะคะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้สมหวังนะคะ คุณกัตนาสาธุค่ะ คุณพรทิพย์สวัสดีค่ะ คือตอนนี้กี่โมงอ่ะ คนแถวยาวมากๆคุณผู้ชมนี่นะคะ แถวยาวไปข้างหลังนู่น ทุกคนต่างแบบว่า คือยอมตากแดดร้อนก็ยอมนะคะ นี่นะคะ คนเยอะมากค่ะ คนเยอะถึงกับแบบว่าทำรถติดนะคุณผู้ชม อยู่เลียบทางด่วนนะคะอยู่ตรงร้าน Bstory นะคะ ของงวดหน้านะคะแบบถูกกันได้แบบว่ารางวัลที่ 1แบบปังๆเต็มๆไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะมานะคะก็ มาได้ค่ะมาตั้งแต่เช้าได้เลยนะคะเพราะว่า ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกของร้านนะคะ จะได้ไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชม นอกจากจะมีคน ประชาชนทั่วไปนะคะ พนักงานที่นี่ แล้วก็ คนก่อสร้างอะไรก็ตามขอพรก็ได้รับพรสมหวัง อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้สีขาวนะคะที่แบบว่านำมารวมกันตรงนี้นะ จังหวัดกรุงเทพค่ะ อยู่เลียบทางด่วนรามอินทราเลยนะคะ มาไม่ยากค่ะถ้ามากรุงเทพคือปักหมุดร้าน Bstory นะคะ เนี่ยค่ะคือ เป็นต้นโพนะคะขนาดใหญ่ เชื่อว่าพี่สาวอ่ะแกเป็นวิญญาณของ เจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะ แล้วก็แสดงตัวออกมาเป็นในรูปของ ต้นไม้ที่แบบนูนออกมานะเหมือนลักษณะเหมือนกับศีรษะของคนนะคะ เดี๋ยวเราพามาขอพรใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ทุกท่านขอพรนะคะขอให้ทุกท่านสมหวัง ร่ำรวยแข็งแรงนะคะ พี่สาวใส่ต้มหูสวยมากเลยใส่สร้อยมุกนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะนำแบบว่า นี่ สร้อยมุกนะคะ มาถวาย และที่สำคัญคือพี่สาวนี่คือบนออนไลน์ได้นะคะขอพรแล้ว สมหวังแล้วค่อยมาแก้คุณผู้ชม
ตอนนี้ใครอยากจะขอ
ใครชมอยู่ขอให้แบบปังๆนะคะเลิศๆนี่นะคะมีคุณตำรวจมาอำนวยความสะดวกนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ ใครตกงานขอให้ได้งาน ใครไม่มีเงินขอให้เงินเข้ามาแบบว่า ไม่มีที่มาที่ไปคุณผู้ชม เหมือนมีป๋าโอนมาให้นะ แอดมินขอไปแล้วนะคะก็ เชื่อว่าพี่สาวจะให้โชค ไม่ขอได้มากขอแค่แบบว่า เราสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักเนาะ นี่นะคะ มีเรื่องราวแบบว่า เรื่องเล่าเร้นลับต่างๆมากมายนะคะเดี๋ยว เราจะนำมาลงให้ได้ชมกันนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ พี่สาวคือแบบว่า ปังจริง นี่นะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ ถ้าใครอยู่ไกลนะคะขอพร จากรูปท่านก็ได้หรือว่าจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะสมหวังแล้วค่อยมา นำของแก้บนมานะคะ มีคนเอาชุดมาด้วยนะคุณผู้ชมเป็นเสื้อผ้านะคะชุดสีขาวก็มีนะคะ หลายคนนะแบบว่าอาจจะตอนแรกอ่ะแอดมินเองก็สงสัยว่าเฮ้ยจะจริงหรออะไรเงี้ย แต่พอเราได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วคือ คนมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะนะคะ คือท่านต้องศักดิ์สิทธิ์จริงคุณผู้ชม เนี่ยดูอีก ดอกไม้นี่คือเป็นเข่งนะคะที่อยู่ตรงนี้เนี่ย คุณเจรนุชขอให้สมหวังนะคะคุณนงยาว เจ๊ไปไหนละ สวัสดีคุณสกุณานะคะนี่ค่ะ นำเสื้อมาถวายท่านนะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นสีขาวนะคะคุณผู้ชม ขอทุกท่านที่ดูในไลฟ์นี้นะคะสมหวังทุกสิ่งนะคะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะแข็งแรง นี่จะเป็นข้าวสารนะคะที่คนนำมา ไหว้ท่านนะคะ นี่ คือมีแบบว่าเป็น แน่นตู้เลย
อันนี้เขาขอแล้วเขาได้โชคนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือบางคนก็คือจะมาครั้งแรกเพื่อมาขอบางคนก็คือได้โชคแล้วกลับมาเพื่อที่จะนำของ
เนี่ยลูกชายได้ลูกชายได้
อ๋อค่ะค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ
ได้แล้วได้แล้วรางวัลที่ห้า
อ๋ออ๋อเหรอคะเหรอคะรางวัลที่ 5
เนี่ย ทำ
ว้าว
คอนเทนต์ให้เขาหน่อย
ค่ะค่ะ น้องกำลังจะเข้าไปไหว้พอดีอ๋อ ถูกรางวัลที่5เหรอคุณแม่คุณผู้ชมนี่เจอคนนะคะอีกหนึ่งท่านที่แบบว่า ตัวจริงรางวัลที่5ค่ะ ขอพันขอทางไหนออนไลน์อะคะ โอ้ขอจากออนไลน์ถูกรางวัลที่5คุณผู้ชม2ใบโอ้ โชคดีมากๆคุณผู้ชม นี่นะคะของจริงนะคะ เราไม่ได้แบบว่า มาพูดกันแบบเปล่าๆนะคะ
พ่อนั่งดิ
นี่นะคะ โอ้โชคดีกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
แรก5 ใบ
ค่ะ
แบ่งให้ลูกน้อง
อ๋อแบ่งจริงๆได้5ใบหนูขอถ่ายหน่อยนะคะ จริงๆได้5ใบแล้วแบ่งให้ลูกน้องอ๋อค่ะค่ะ ก็ของมันก็คนเขาขอทั่วไปคือเห็นในเพจแล้วก็ขอใช่ไหมแม่ ค่ะค่ะแล้วก็สมหวังซะจริงๆเนาะ โหขนลุกเลยค่ะคุณแม่ นี่นะคะ ชื่อออฟถูกรางวัลที่5 2ใบวันที่ขอพรนี่คือเห็นจากในเฟซเหรอคะ อ๋อแฟนขอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะขอยังไงคะ
ขอได้โทรศัพท์
ขอให้ได้ขอให้ได้โชค
ขอโชคขอลาภ
ค่ะแล้วสุดท้ายก็คือได้จริง โอ้ได้ตั้ง5ใบเนี่ยเนาะอ๋อแต่เป็นของเรา2นะรางวัลที่5 2ใบนะคะนี่ค่ะ ยืนยันได้เลยนะ ว่าของแท้ไม่มโน ค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงยังไม่ได้ไปขึ้นเลย นี่นะคะ พี่สาวให้โชค ค่ะขอบคุณนะคะ นี่ของแท้คุณผู้ชม เดี๋ยว คนจะเยอะมากๆตลอดทั้งวันนะแม้ว่าแดดร้อนก็คือยังคงมา คุณตำรวจบอกว่าโมโหแล้วรถมันติด นี่นะคะ ประชาชนก็คือตัดกลางร่มเลยยอมร้อนนะคะเพื่อที่จะมาขอพรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมา ลองดูค่ะใครชมอยู่ตอนนี้นะคะ ขอพรกับพี่สาวนะคะผ่านทางไลฟ์ของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ ถ้าใครอยากจะมาขอพรด้วยตัวเองที่นี่นะคะ มาได้ที่ร้าน Bstory นะคะเลียบทางด่วน รามอินทรานะคะปักหมุดได้ที่ Google Map ได้เลยนะคะ มาขอพรอย่างน้อยก็เป็นแบบว่าเหมือนกับคุณเขาเรียกอะไรทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจเนาะ แต่จากที่ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยเจอคนที่โชคดีได้โชคจริงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คือไม่ใช่มาแค่ขอพร มาแก้บนนะเยอะเลย
แตงโม ความสำเร็จอะไร แล้ว
อยู่จังหวัดอะไรก็ขอให้สมหวังกันทั่วหน้านะคะคุณผู้ชม ถ้าใครมาเนี่ยแนะนำให้มาแบบว่า อาจจะนั่งแท็กซี่มานะคะเพราะว่ารถค่อนข้างติดคุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณ คือทุกคนยอมตากแดดอะ สวัสดีชาวพี่น้องชาวเมียนมานะคะขอให้สมหวังนะคะ นี่ตากแดดก็ทนนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะของ ศาลพี่สาวนะคะที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ในขณะนี้นะคะ ก็คุณผู้ชมนะคะก็มาขอพรกันได้นะคะเชื่อว่า ต้องสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จีจี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชม ขอให้ทุกท่านสมหวังรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ